ฉีกต่อยเลยฉีกแล้วต่อยดิ ฉีกออกข้างขวาแล้วก็ต่อยดึงดึงต่อยขวา น้องใหม่ต้องต่อยหน้าอกเป็นหลักเป็นชุดอ่ะ ตรงฮุกตรง สองหมัดไม่ได้ สามหมัดขึ้นไปสามสี่หมัด ลงกับนักมวยชายนี่พอต่อยมวยหญิงเราต่อยสบาย แข็งความแข็งแกร่ง อ่าดี ดีนั่นแหละ ต่อยหน้าอกแล้วขึ้นไปบนต่อยหน้าอกก่อนแล้วขึ้นไปคาง เออ สันสันหมัดเข้า เอาใหญ่ เออ เบรกเบรก ต้องถอยหนึ่งก้าวแล้วก้าวก้าวเข้าไปต่อยถอยออกไปก่อนก้าว แน่นๆต่อยแน่นๆต่อยได้แรงปะทะ ถ้าไม่ต่อยแน่นต่อยแรงก็จะหมดยกยกสองยกสามก็หมดแล้วต่อยบนเวทีจริงอ่ะ เออ แก้ไงต่อยท้องเสียแก้ไว้แล้วไม่ไม่ฮุกซ้าย ต่อยท้องกับฮุกซ้ายขึ้นมา เบรก อืม แรงได้ต่อยแรงได้ได้มีกำลัง เบรกเบรก ปั้นไปปั้น ออกกำลังออกไปต่อยไปอย่าหยุดอย่าหยุดปั้นอย่าหยุด เออดีนั่นแหละนั่นแหละเป็นชุดดีเบรก ถอยคนละก้าวแล้วก็ต่อยเลย